บงแต่มันก็อร่อยนะค่ะหน่อบงแต่มันอร่อยซับหน่อส้มเนาะ ไว้แกง มีสองหางนะคะ เดี๋ยวหาอะไรมาขุดเอา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก็มาขุดเอา นี่ต้นขาไม่ให้ฟันต้นขาแล้วนะสั่งไว้แล้วให้ไม่ให้ตัดต้นขาให้เก็บต้นขาไว้ กลัวมันจะโต อ้าวอันนี้ลูก แล้วก็มีต้นหวายอีก ต้นหวายก็ห้ามตัด สั่งไว้แล้วนะคะ ต้นหนอนะก็ให้เหลือไว้อยู่ แต่หน่อตรงโน้นออกหรือเปล่าฮะไปดูไหม นี่มีหน่อสองหน่อ ต้มกับน้ำพริกนะคะ หน่อนี้ก็อร่อยอยู่นะ ต้มให้เหลือไว้ เดี๋ยวเราไปดู ตามมา ตามมาตามมา หน่อหวายนะคะก็แกงอร่อยนะคะแกงหางหวายนะคะ หางหวายตรงนั้น หน่อค่ะ กังบุกเบียบุกเบียบุกเบีย มันแรงนะคะไม่แรงเห็ดมันก็ออกเห็ดโคนก็ออก เห็ดโคนก็ออก เก็บขนุนไว้นั่น เนี่ยมีเห็ดออกแต่มันแรงมันไม่มีฝนดินแห้งละแหงนะคะเห็ดก็เลยไม่มี ต้นขนุน ดีกินหรือเปล่าไม่รู้นะ ลองไปดูนะคะเนาะ เอาหนักอยู่นะ น้องหมามาลูกมา มาลูกมา มาลูกมา มาด้วยกันโอ้เห็ดไม่มีเลยนะ แรง โอ้ยกระท้อนกระท้อน กระท้อนต้นกระท้อนใหญ่เลย อันนี้เนี่ยอะไรอีก อีต้นอะไรอีกมะขวงไหม ใช่มะขวงไหม อีกแล้ว ต้นมะขวงอีกอันแล้วเหรอ ต้นใหญ่เลยนะเนาะ สูงมากเลย เป็นน้ำๆแบบนี้ มีกระท้อนเต็มต้นเลย ไม่รู้ว่ากินอร่อยหรือเปล่า นี่นะ หล่นเต็มต้นเลย ป้าลูกป้า มะม่วงก็เก็บแล้ว มาทางนี้ มาทางนี้ นี่ก็ต้นกระท้อน เดี๋ยวเรามาปอกตรงนี้ก็ได้ ปอกตรงนั้นเดี๋ยวมันจะเหม็นนะคะ ปอกตรงนี้ <laughs> เอาโยนลงตุ้มเลย นี่ก็เห็ดโคนออกนะ นี่น่าจะเป็นปลวกนะคะ เป็นรูปลวก ทำแกงหน่อให้เสร็จก่อนดีกว่า เดี๋ยวเข้าไปปอกขนุน ร้อนมากเลย